ฝุ่นหลังตู้ก็มีต้องใช้วิทยายุทธเฮ้ยอาจารย์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนกูนี่ยืดเลย
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回りたがれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさみよ恋せよみんな。
เมื่อใดเป่าผมไม่ใช่ทางออก ระวังสันพัดลมจะตอกหัวเอานะลูก นี่แหละแห้งเร็วทันใจไม่บรรลัยก็บันเทิงเมื่อเกิดเพลิงลุกไหม้ละสบายละกู นี่กูจอดนานขนาดไหนตื่นมาเขาล้อพื้นไปหมดละ แล้วเพื่อนคันอื่นไปไหนหมดวะเนี่ย กันสันเอ้ยเอาชิบหายไม่ได้ล็อกไว้ละหมุนเป็นใบพัดเลยเอ้ยกล้องลุงนี่กันสันคอไก่หรือคอไมเคิลแจ็คสันวะถ้าจะขนาดนั้นนะลุงสักพักมันคงไม่หมุนนะมันคงลงมา moonwalk แล้วล่ะ เอ๊ะ มันมีไซส์นี้ด้วยเหรอกระบะมันมีไว้ใช้อย่างประหยัดเขาเรียกเกลียดบ้าเข้าใจ วัยรุ่นสร้างตัวปลอดภัยปะปลอดภัยชัวร์เพราะรถพ่อมีประกันชั้นหนึ่งซึ่งก็นอนเอียงข้างอยู่นั่นโอ้ยรอโดนล่ำได้เลยกู โทรศัพท์ยายสไตล์ปุ่มกด อัปเดตหมดโหลดเกมได้น่าจะใช้ ซี พี ยู Snapdragon Slayer แปดล้าน Elite น่าจะแรงกว่า Apple เอ ยี่สิบ ด้วยซ้ำพระเจ้าจอร์จมันยอดมะขามมาก เพิ่งรู้ว่าสาวใสสไตล์พอสอจีนเขามีนิ้วตีนแค่สี่นิ้วกันว่ะกูเห็นไม่ผิดใช่ไหม โอ้ยคุณตำรวจลุงไม่เข้าใจตรงนี้นะช่วยชี้แจงแถลงไขหน่อยสิไอ้ที่บอกว่าลุงบรรทุกเกินนี่มันบรรทุกเกินตรงไหนช่วยบอกหน่อยฮะก็ตามนั้นแหละครับลุงก็เห็นเห็นอยู่ว่าลุงบรรทุกเกินอ่ะว่าชี้ช้ำกะหล่ำปีลุงบรรทุกเกินตรงไหนลุงบรรทุกโฟมเกินไปยังไงลุงไม่เคยเห็นอ่ะ เนี่ย อะไร เห็นกูนั่งรอไหนแล้วอยากเซลกูตายแล้วผู้หญิงสมัยนี้เดี๋ยวผัวมึงก็ว่ากูอีก ยืนดูดลีแบบดูดันไม่เกรงใจใครสืดลุงไม่เกรงใจใครแต่พวกกูไม่กล้าไปเพราะเกรงใจลุงนี่แหละเดี๋ยวพุ่งไปแล้วมีคดีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออีกมวนโอ้ย โอ้โห เผากงเต็กปีนี้ใครที่อยากส่งขีปนาวุธไปช่วยบรรพบุรุษช่วยรบ <laughs> มาจบที่ร้านนี้ได้นะฮะ ไหนดูดิเฮ้ยอาจารย์ชบแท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 บเฮ้ยไม่รู้มาไงแต่คว้าชัยแล้วเว้ยโอ้โหมันเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยไม่ได้ไอ้พวกนำๆอยู่เนี่ย โอ้วับชุบชุบชุบไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเป็นคะแนน คุณลุงไม่รู้เป็นของใครแต่ชุดกรีบเผานี่แน่ใจเลยว่าต้องเป็นของเมียลุง อืมไม้คิวไม่ต้องนำร่องด้วยท่าจิ้งจกซัดโบ้เขาให้ไว้เข้ากระเป๋า เอา นี่เข้าข่ายยักยอกทรัพย์ไม่ได้กูโอ้โห แล้วดูมันก็ขำกูซะโอเวอร์เลย ดูดูแล้วทะเบียนสองคนนี้น่าจะเป็นทะเบียนประมูลนะประมูลการช่างอะมึงซื้อมาจากร้านเดียวกันใช่ไหมเป๊ะเลยเนี่ย โอ้ยชีวิตกูช่างสุขสบายเหลือเกิน มึงช่วยเดินรถไปอีกหน่อยได้ไหมมาปลุกกูอะไรแต่เช้า เอาตัวเดียวเนี่ยกูพอได้แต่มาเต็มท้ายเนี่ยกูพอเลยโอ้ยจะบ้า เนี่ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มันอร่อยอร่อยจริงๆกินมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่แล้วจริงอ่ะ
เฮ้ยป้า
แล้วแกลองชิมดูยังอ่ะว่ามันอร่อยไหมอ่ะฮะ
ป้าคุยกับใคร
เอาจริงดิแกไม่ใช่คนแถวนี้เลยอืม เอา
ป้าคุยกับกำแพง
เออ แล้วนี่แกมาจากไหนแล้วเนี่ยฉันไม่เคยเห็นหน้าแกเลยน่ะ บ้า
ร้านกูมีอะไรอยู่วะเนี่ยพี่แจ๊ค
แกก็พูดไป
อะไรกันครับ
อ่ะ
เฮ้ยรถพี่นะไม่ได้เสียเนี่ยเขาเรียกว่าแต่งประตูสไตล์ซุปเปอร์คาร์เคยเห็นไหมที่มันแบบกางปีกอะเวลาปิดเนี่ยต้องกระชืบนิดหน่อยไม่งานไม่ได้เสียเว้ย
เอาจริงๆนี่มันห้องพักหรือห้องดับจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่อยู่กับกูในห้องเลย กูขอกลับบ้านเลยได้ไหม ถึงจุดหมายแล้วได้เวลากลับตัวอาจารย์ลอยเคว้งเลยกู
นั่นกล้องวงจรปิดหรือต้นมะยมออกดอกออกผลเยอะเหลือเกิน เห็นคนทำพิธีแต่งงานเราบ้างไหมเธอ
เห็นอยู่นู่นนะวงไฮโลอ่ะบอกไม่โชว์กินรอบวงไม่กลับมา
โอ้กูอยู่ใน Silent Hill F หรือเปล่าวะถ้ามึงจะแดงฉานขนาดนี้พรุ่งนี้กูก็ไปไม่ถึงไหนอะปวดฉี่ชิบหายเลย ก็เข้าใจแหละเวลาเรียนมาเหนื่อยก็ต้องมีการ relax กันบ้างแหละนะอาจารย์
เอาล่ะนักเรียนเข้าเจอ
ไม่มีทางเข้าได้ ตัวไรเนี่ย โอ้ สเต็ปดี พรุ่งนี้น่าจะให้ไปเต้นหน้าเสาธงแม่ ใครบอกว่าขับรถหรูแล้วอยู่สบายโดยเฉพาะสไตล์ซันรูฟแดดนี่ลูดผ่านฝ้าทะลุมาแผดเผาจนหน้ากูขาวเป็นยองใหญ่ ให้ตายเถอะมันจ้าซะเหลือเกินแสงไฟมันกินเข้าไปในกระบาลขืนส่องนานๆกระบาลจะไหม้เคยไหมขับรถกลางร่มแบบกูเนี่ย ลำบากเหลือเกินดู
ยามฝนตกเราหลับ ยามฝนกลับเราแดกแบบนี้ต้องเสิร์ฟออเดิร์ฟช่วงเย็นมันเป็นพิธีกรรมมิฉะนั้นฝนจะกลับมา เอาละ อดแดกและเขิน
ครูที่โรงเรียนสอนขับรถบอกว่าจงมีความสุขกับการขับรถแต่มันก็ไม่ควรจบกับการร้องคาราโอเกะนะเจ๊ และนี่แหละคือยานพาหนะความเร็วสูงรุ่นใหม่ล่าสัตว์ของกองทัพไทย
ในนั่งรุ่นใหม่กดไลค์ให้เลยครับผู้กอง
ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน
ชิวเหลือเกิน
ที่ต้นน้ำ
ใช่ครับ
สายตรวจเคลื่อนที่เร็วก็เลยได้ทำการนั่งแพความเร็วสูง
อืม อืม
ได้ดำเนินการขึ้นไปจับ
โอ้ย
ไม่น่าเกินพรุ่งนี้น่าจะถึงครับวงไพ่จ๋ารอพี่ก่อน
รอก่อนนะ
พ่อพ่ออ่ะดูนั่นดิรถเปิดประทุนอย่างเท่เลยพ่อมาประทุนนะเขาเปิดข้างบนไม่ใช่ลงไปแห่ข้างหน้าลูกเอ้าแล้วนี่รถอะไรพ่อไอ้นี่รถโรคจิตลูกรถเปิดกระโปรง
ไม่ได้อยู่ในซีรีส์เกาหลีและไม่ได้อยู่ในซีนพระนางแต่อยู่ในซีนน้ำแอร์นี่หล่นแป้หล่นแป้ใส่หลังกูเนี่ยเปียกไปยังงามตืด
ข้างบนไม่เท่าไหร่แต่ข้างล่างนี่ของดีเล็บตีนนี่เหมาะกับรองเท้า วี ไอ พี เหลือเกิน
เฮ้ยบอกไว้ก่อน ถึงลุงจะไม่ได้ขับรถใหญ่แต่หน้าตาลุงก็ไม่แพ้ป๊อปสยามนะบอกไว้ก่อนนะรับงานละครเกาหลีนะครับค่าตัวคุยกันได้
อีกหนึ่งตำนานเพื่อนกันต้องช่วยกันออกกำลังกาย
เล่นไงวะไอฟิวสอนดิ
สถานการณ์ตึงเครียด สถานการณ์บีบบังคับ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งจับดิ
ซ้ายนำนะ
เออซ้ายซ้าย
นี่ใช่ไหม
ซ้ายนำ
นี่ใช่ไหม
เออแล้วปล่อยปุ๊บ
ขวาตาม
ตั้งซ้าย
ตั้งซ้ายเข้า
แล้วยังไงครับ
ซ้ายนำอ่ะ
ยืด
กลางกลางแบบร้อยแปดสิบองศา
ยืด ยืดยืด
โอ้ยืดเหรอพี่อ๋ออ๋อกำลังยืด มึงเหรอน่ากลัวชิบหายเลยครับปีบาร่าปากแดงตามหลังอยู่ครับปีมันปิดปิดปิดไว้ เออนั่นแหละต้องเอาสติกเกอร์ปิดไว้ปิดไว้แล้วค่อยน่ารักหน่อยน่ากลัว ถ่ายรูปทั้งทีไม่มีส้นตึกเออไม่นึกถึงใจกูเลยไม่บอกว่าจะมาถ่ายรูปด้วย
รับ
โอ้โห
อ่า
โอ้โห
วันนี้กินอะไรดีวะ
นี่ให้พวกมึงมาซ้อมนะเนี่ย
โอเค
เหมือนให้มานอนกลางวันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพลงแบบนี้ชัดเลยข้างหน้านี่มันไมเคิลแจ็คสันหวังชีเช่าเช่าหนีมาใส่ชุดนาจาซะด้วยเธอม้วนผมเรียบร้อยกระโปรงพริ้วอ่อนช้อยไปตามสายลม
อะไร เอ้ยยังไง มึงแซวกูเหรอ
ลมจะจับ เปล่าพี่
เออนอนน้อยแต่นอนนะจังหวะนี้ล่ะไฟแดงมานานขอเข้าฌานแป๊บ เลนพิเศษเปิดให้บริการ ทำการเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอีดอกกูไปแล้วรถติดไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์คือกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหากเวลาของทุกคนยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้ขอกันแดดต่อก่อนโอ้โหมันร้อนจริงๆเลยไหม้กระบาลหมดแล้วด้วย